Could be a dream, life could be a dream.
เรื่องย่อละครผู้ดีดงอีโด่ย เมื่อผู้ดีตีนแดงที่หลงตัวเองเป็นที่สุดถูกส่งให้มาอยู่ที่ต่างจังหวัดกันดารอย่างดงอีโด่ยเป็นเวลาหนึ่งปี หรือจนกว่าจะได้รับการยอมรับจากเธอ ผู้ที่ทำทุกวิธีเพื่อไล่เขาไป บทพิสูจน์ความดีและความเป็นผู้ดีจึงเริ่มต้นขึ้น อยากได้ใช่ไหม จะเอาเท่าไหร่ก็บอกมา คำพูดและสายตาเหยียดหยามของแดด หนุ่มนักเรียนนอกหน้าตาดี ดีกรีลูกเศรษฐีมีชาติตระกูล ที่ภายนอกดูเป็นผู้ดีทุกกระเบียดนิ้ว ทำให้ผ้าฝ้าย อบต.สาวจากพื้นที่ห่างไกลมหานคร นับร้อยกิโล โมโหเลือดขึ้นหน้า เพราะแดดเพิ่งขับรถประมาทจนเกือบชนรถของเธอ ผ้าฝ้ายประกาศไม่ยอมรับเงิน แถมยังเตะก้นแดดจนเป็นที่ขบขันและอับอายไปทั่ว การกระทำของแดดถูกถ่ายคลิปแชร์ว่อนโซเชียล สร้างความอับอายให้พ่อแม่ของแดด ซึ่งเป็นเศรษฐีเก่า แดดจึงถูกพ่อส่งตัวไปดัดนิสัยที่ดงอีโด่ย ก้าวแรกที่แดดเหยียบดงอีโด่ย ก็เกิดเรื่องวุ่นวาย แดดต้องตามหาลุงมังคุดรุ่นพี่ของพ่อ ที่จะเป็นคนสอนให้แดดเป็นคนดี เหมือนที่เคยสอนพ่อ แดดต้องทำให้ชาวบ้านกับผู้นำชุมชนดงอีโด่ยเซ็นรับรองความประพฤติของเขาในสมุดพกให้ได้ เพราะถ้าหนีกลับเขาต้องโดนตัดออกจากกองมรดก และแดดยังเจอลุงละมุด ชายวัยกลางคนที่กำลังทำพิธีกรรมแปลกๆให้เม่น หนุ่มหลงยุคที่ชอบแต่งตัวสไตล์ซุปตายุค เก้าสิบ กับแหลมลูกพี่ลูกน้องของเม่น ทั้งสามหาว่าแดดเป็นตัวซวย จึงพยายามแย่งกระเป๋าจนเกิดอุบัติเหตุ กระเป๋าของแดดกระแทกลุงละมุดจนสลบ แดดฉวยโอกาสวิ่งหนีจนไปเจอผ้าฝ้าย อริตัวร้าย แดดกับผ้าฝ้ายประทะคารมกันอย่างไม่มีใครยอมใคร จนกำนันสวย อดีตกำนันพ่อของผ้าฝ้ายต้องช่วยห้าม ไม่ทันไร แหลมก็วิ่งมาฟ้องทุกคนว่าแดดทำให้ลุงละมุดตาย แดดตัดสินใจตามผ้าฝ้ายไปที่วัด เพราะไม่เชื่อว่าตัวเองทำคนตายจริงๆ แต่กลับพบศพลุงละมุดหายไป ชาวดงอีโด่ยพากันแยกย้ายตามหาศพลุงละมุด ระหว่างนั้นแคนแฟนสาวไฮโซของแดดก็ปรากฏตัวขึ้นสร้างความแปลกใจให้กับทุกคน โดยเฉพาะฟั่นน้องชายแท้ๆของผ้าฝ้าย อดีตนักเลงหัวไม้ กลับใจ กลายเป็นโอปป้าเกาหลีแสนสุภาพ เพราะแคนคือดอกแคแฟนเก่าสมัยเรียนที่เคยพบรักกันในร้านส้มตำรสแซ่บตามประสาสาวแสบแบบอีสาน แต่ไงวันนี้ดอกแคกลายเป็นดอกแคน คุณหนูไฮโซไปซะแล้ว เหตุการณ์วันแรกที่แดนมาดงอีโด่ยกลายเป็นความชุลมุนวุ่นวาย เมื่อเขาต้องช่วยทุกคนตามหาศพ ก่อนจะพบว่าเป็นความเข้าใจผิด เพราะลุงละมุดยังไม่ตาย จบเรื่องลุงละมุด แดดก็ยังหาลุงละมุดไม่เจอ แดดไม่กล้ากลับบ้าน เพราะรู้ว่าพ่อต้องส่งเขากลับมาที่นี่อีก แถมยังโดนชาวบ้านไล่ออกจากหมู่บ้าน เพราะแดดกับแคนชอบสร้างความวุ่นวายให้ชาวบ้าน แต่ก็มักถูกผ้าฝ้ายขัดขวางไว้ทุกครั้ง กระทั่งผ้าฝ้ายนำสมุดพกของแดด ที่แดดต้องให้ผู้นำชุมชนเซ็นรับรองความประพฤติออกมาโชว์ทุกคน พร้อมทั้งแฉเรื่องที่เขาโดนพ่อแม่ตัดหางปล่อยวัด และถูกส่งมาที่ดงอีโด่ยเพื่อดัดนิสัย หลวงพ่อมังคโรพระอาจารย์ที่ชาวดงอีโด่ยศรัทธาจึงเฉลยว่าตนคือลุงมังคุด หลังจากรู้ว่าแดดเป็นหลานของหลวงพ่อ จึงเรียกทุกคนมาประชุมพร้อมมอบอำนาจการเซ็นสมุดพกของแดดให้ผ้าฝ้ายเป็นคนดูแล จากนี้ชะตาชีวิตแดดในกำมือของผ้าฝ้ายจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามลุ้นกันต่อได้ในผู้ดีดงอีโด่ยทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา เก้านาฬิกา เริ่มออกอากาศตอนแรกวันเสาร์ที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องครูกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Could be a dream, life could be a dream.